อาจจะมีบางคนนะครับบอกว่าพี่พี่พี่มันอัปเดตนานแล้วไม่ใช่เหรอครับผมทำไมเพิ่งมาทำคลิปครับพี่ตกข่าวหรือเปล่าเนี่ยเออเพอน้องครับพี่จะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าใช่ครับ ไม่ต้องถามนะว่า intro ทำไมเป็นเกม Genshin นะแต่เล่น Roblox อ่ะไม่ต้องถามอุ้ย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 ผมผมผมเข้ามาผมมีผลปีศาจแล้วโอ้โหโคตรเจ๋งอย่างงี้สิคนไทยใจงามไหนเราก็เข้าเกมมานะครับแล้วก็ซึ่งตกข่าวไปนะก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นด้วยกันดีกว่านะครับอ่าคือ ก็ไม่รู้อะไรนะมันอัปเดตมาใหม่หมดนะ ก็ก็ไม่รู้อะไรนะครับมันอัปเดตมาใหม่หมดเลยนะโอเคตอนนี้มีผลปีศาจอยู่สี่ผลคือเหมือนมีคนเอามาให้ใช่ป่ะเออใครใจดีคนไหนมาให้ตอนนี้มีเอ่ออิโตะมีแซนนะครับเดี๋ยวผมกินแซนแล้วกันก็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 ดวงดีเอาเอาตายอ่าโอ้โหมีแค่นี้ โอเคอย่างนั้นก็มีผลใช้แล้วกันไหนๆวันนี้ก็มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเออเราจะไปแบบมันอัปเดตแล้วต้นไม่รู้ว่ามันอัปเดตนะครับผมก็มาเล่นกันดีกว่าแล้วก็จะพาไอ้ลิงกังคนนี้ไปเป็นจะพาไอ้คนที่ตกข่าวคนนี้นะครับผมไปเป็นเอ่อคนในนั้นด้วยตอนนี้กลายเป็นควายอยู่ตอนนี้เราต้องเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่อะไรตอนนี้คือ Devil Fruit เหรอ Devil Fruit Game Pass ไหนดูซิกดตรงไหนกดตรงตัวอ๋อ Devil Fruit Game Pass โอเคเดี๋ยวเราศึกษาก่อนนี่ดาบ Sailor อืมก็ใช้ได้นะเนี่ย หนึ่งพันนะครับผมตอนนี้เรามีตังค์เท่าไหร่ดูตังค์ตรงไหนเฮ้ยผมเวลสิบเอ็ดด้วย <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลยอะเวลสิบเอ็ดนี่อะไร random fruit สิบ Robux อ๋อนี่ไม่ใช่ random fruit นี่ random เผาโอ้เท่ดีอะเห็นต่อ stat เอ้า stat โดน up ไปแล้วด้วยใครมันได้หัดกู <laughs> ไม่มีเผ่านะครับไม่มีเผ่าโอเคดูสิปาร์ตี้ inventory ไหน inventory โอ้ย Robux ซอส เฮ้ย โอ้ อย่างนี้สิ Robux ซอสยังไม่หาย setting แล้วมาดูเงินตรงไหนอะอ๋อห้าร้อยมีห้าร้อยกว่าบาทต้องไม่ต้องซื้อดาบหรอมั้งเรามี Robux ซอสอยู่นะครับผมโอ้เท่มาก โอ้ ทอร์นาโด Robux โอ้ แข็งแกร่ง คิดว่าเปรี้ยวเราอืม อ๋อ random ผลเหรอสามสิบวิสามารถ random ได้หนึ่งครั้งใช่ไหมโอเคสองแสนห้า อืมเหมือนเดิมไปแซนมันบินไม่ได้อยู่โอ้ทอร์นาโดแซนโอ้แย่ยังโอ้ ต้องมี double jump ให้ด้วยนะครับผมโอเคตรงนี้ได้เป็น bot นะครับเดี๋ยวเราหา quest ก่อนมี quest แล้วเปล่าไม่น่ามีใช่ไหมปกติก็ไม่น่ามีอยู่แล้วใช่ป่ะ quest นะครับโอ้ตรงนี้มีการหันลมด้วยโอ้ โอ้ เก็บได้ไหมอ๋อเฮ้ยตกน้ำเฮ้ยอย่านะนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรเขาคือใครกัน คนนี้คนคนนี้เขาคือใครโอ้ I want dragon armor you โอ้หนึ่งล้านค่าหัวหนึ่งล้านค่าหัวหนึ่งแสนโอ้ ค่าหัวเท่าไหร่หนึ่งร้อยโอ้ เจ๋งแจ๋วมีก่อด้วยนะครับอ๋อเกมเกมมันกระจอกจังโอเคมาเดี๋ยวเราลองฆ่าพวกนี้กันดูนะครับผมฟันดาบหนึ่งทีไม่ตายโอ้ยเจ็บเลยไม่ตายไม่ตายโอ้โหผมมันเหยียบหัวผมไปเลยอ๋อมันดูง่อยจัง มันดูกากจังอ่ะ เราอัพหมัดใช่ไหมเราต่อยได้อุ้ยทีเดียวตายโอ้ หมัดเราแข็งเก่งมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงจริงๆอุ้ยแรงจริงๆโอ้ย โอ้ย auto farm auto farm ยังเหลี่ยมไม่ต่างจากเดิมเลยอ่ะนะโอ้ยหรือไม่เหลี่ยมหรือกลมกลมหรือเหลี่ยม แต่นั่นมังกรจัง ฮาสุเกตดากอนสุหมอโอ้ มันเหยียบหัวโอเคเดี๋ยวเราอัพดาบมันก่อนนะท่านผู้ชม เอ่อเฮ้ยดับไปด้วยเหรอดับดาบ ไม่ได้ ไม่ได้เลยโอ้ สักหนึ่ง อืม เอาดาบไปยี่สิบ ห้าโอเคยี่สิบห้าล้าน ก็เท่ดีอะ โอเคเสร็จเรียบร้อยผมดาบอุ้ยคมมากดาบคมมาก โอ้อันนั้นน่าคมกว่าอันนั้นน่าคมกว่าเออเราเราเรานี่ก่อนโอเคตอนนี้ผมว่าผมไม่ได้เก่งพอตัวนะครับผมตอนนี้เวลสิบเจ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวเราเราไปหาบอสดีกว่าผมว่าได้มีบอสประมาณเวลยี่สิบอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะ อันนี้ marine hand seller hat seller นี่คนใช่ไหมอุ้ยหนึ่งร้อยไอ้หนึ่งพัน ซื้อ เชี่ยตังค์ไม่พอ อุ้ยเวลห้าสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเหลี่ยมกันขอเหลี่ยมหน่อย เฮ้ยอย่าเพิ่งดีโอ้ยอะไรอ่ะ เขาแย่งเราอ่ะทุกคนอืมโอ้ยเวลเวลเยอะมากเวลเยอะมาก เรามี Robux ซอสนะครับผมเฮ้ยเราเหมือนเราจะโดนฆ่าเฮ้ยใจเย็นดิน้องรัก เรามีผลปีศาจตีผลปีศาจตีฆ่าคนอ๋อ อ๋อพวกเชนี่มันเล่นโป พวกนี้นี่มันเล่นโป เฮ้ยกูเจอมึงแล้ว ไม่ไอ้อุ้ย พายุผมกำนำอืมโอ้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 ดาบมันง่อยจังอะดาบกูว่ากูใช้หมัดไม่ดีกว่าแล้วนั่นอะไรคือมึงอยากมายุ่งกับกู อืมโอเคหลบ เออเราเราเราใช้หมัดดีกว่า เออหมัดใช้ง่ายกว่าแต่กูอ่า ปานวารี อุ้ยแปดสิบเลยนะโอเคเรายิ้มเจ็ดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราอัพดาบเน้นดาบไปเลยกันพอยตั้งสามสิบหกเนี่ยเราเข้าสามห้าห้าพอยตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งเอ่อยัดเลือดแม่งเลย โอ้โหเลือดเชนสิบอืมพายุหัวกำนำ มันดูกากจังกากคนใช้เลยเอ้ยผมไม่รู้ว่าผมจะว่ายน้ำได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองว่ายน้ำดู อุ้ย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  โอ้เออเออทรายเหม็นบินได้เลยอ่ะเออ โอ้แย่ยัง อืมโอ้โอ้ไม่โดนอ่ะ อะไรอ่ะฮัลโหล เฮ้ยปานวารีโอ้โอ้เจ็บจริงๆสามเจ็ดละเออสามเจ็ดละเฮ้ยฟาร์มเร็วๆอยู่ฟาร์มเร็วๆอยู่เดี๋ยวเราอัพเป็นเลือดไปสัก สิบนะครับผมเลือดเราน้อยเกินสิบห้าลัน ไหนๆก็อัพเลยมาละเฮ้ยเฮ้ยมันเขาจะสู้ไม่ได้ พายุของกระหน่ำอืมนี่ไง นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวอืม เออพายุของกระหน่ำตีปาดคอเออโอ้เก่งจริงๆโอ้หนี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  โอ้ยไม่นี่มารีแฮทนี่ไงใส่หมวกไปละ โอเคไหนดูดิไม่เห็นใส่หมวกเลย อ๋อมันต้องกดคลิกใช่ป่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้เก็บผล accessory อ๋อแน่แน่สาระสาระเอาปิดปิดอู้โคตรหล่อเท่ทุกคนหล่อเท่มาก นะไม่มีใครหล่อเท่เท่าผมอีกละ ในโลกใบนี้ โอ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยผมปีศาจผมปีศาจผมปีศาจอืมโอ้ยกำกำมีผลกำนี่อะไรนี่นี่อะไรอ่ะเฮ้ยพวกมึงเฮ้ยพวกมึงอย่าแย่งกันเยอะดิกูโอ้โหนี่ได้สองผลเลยอ่ะนี่ผลอะไรผลแสงอ๋อไม่ไม่รู้อ่ะนะมันไม่ใช่ผลแสงแน่นอนกินกำกันสายไม่โง่มากนะผมกำน่าจะมีแบบเกียร์สองมีป่ะ ไปหวังอะไรกับเกมที่เพิ่งอัปเดต เฮ้ยแต่ก็คงจะมีในอนาคตไงเออ ก็เจ๋งดิ มันมีนี่ด้วยรอยบนฟ้าเนี่ยเซสปอนครับโอ้ยมีโดนัทด้วยอ่ะอยากได้ผลอ่ะเฮ้ยนี่ผลอะไรผล ไม่ใช่ไม่นะมันผลแสงเหรอเนี่ยผลแสงเหรอมันมีผ้าคลุมด้วยอ่ะ ผ้าคลุมมันดูโง่จัง โอเค เออโอ้ my god อืมโอเคเราไปที่อื่นดีกว่า นี่อะไร เฮ้ยเป็นบอร์ดเหรอ โคตรเจ๋งเลยเอกทีดีโอด้านนั้น ซี บี ใช่ไหมดูโง่มากเลย นี่เรือใคร นี่เรือกูปะ เออเออ เออเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยอะไรอ่ะผลอะไรอ่ะโอ้โอ้ยโอเปโอ้ โอ้ว้าว โอเปว้าวทำไม่ได้เลยโอ้มันดูโง่มากเลยโดน <laughs> ดูโง่มากเลยมันน่าจะวาร์ปได้ไกลมากเลยใช่ไหมโดน วาร์ป นี่มันคือผลโอเปโอเปโนมีนเราวาร์ปได้เหมือนที่เธอวาร์ปออกจากใจเรานะครับอืมนี่ ให้มุกเสี่ยวอยากดูสักมันจะสามารถบีบหัวใจได้ปะ อันนี้น่าบีบหัวใจปะเอ่อไม่ทันละ อะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ อ๋อเฮ้ย เฮ้ย skill E ผมจะลองดูอีกท่าหนึ่งนะครับผมถ้าท่ามันเอ่อตามิดมันรุนแรงนะครับผมจะแบบภูมิใจมากเพราะว่าผมก็ไม่ได้อัพผลอะไรเลยนะครับซึ่งโอ้ดูดิสิ <laughs> ดูดิสิ อืมแดดหลบแดดหลบโอ้ยเจ็บจังเจ็บจังเลยเฮ้ยสแมัชชื่อโอ้ โอเคนะครับผมคิดว่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับผมเป็นเอ่อคนป่าที่เพิ่งพัฒนานะครับผมเพิ่งมาพัฒนามาเป็นคนนะครับเพิ่งเอ่อเพิ่งมารู้จักอะไรใหม่ๆนะตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม <laughs> ได้ผลโอเปโอเปมานะครับแม่งซึ่ง warp ได้ไกลมากนะครับดูนั่น มันมันไกลไป นี่ warp ได้ตรงนี้เลยนะครับผมโอเคก็จะมีแค่นี้แล้วทุกคนนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกนะครับผมกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์เลยนะครับผมก็โอเคไม่เป็นไรก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรละนะครับเจอกันคลิปหน้าแล้วบ๊ายบายครับผม <laughs> โอ้โหแม่งเกมแม่งมันอัปเดตมาใหม่มันสวยนะแต่ผลมันโง่ หยอกนะครับ เอาล่ะก็สำหรับคนที่วาด fan art สวยๆนะครับและอยากส่ง fan art ให้ต้นนะนะก็สามารถส่งได้ตามเพจนี้เลยนะครับ เอ เอ็น วาย ต้นตามชายนั่นเองก็เพจเพจนี้นะครับเป็นเพจที่ผมทำมานั่นเองนะครับใครอยากส่งก็ส่งมาได้เลยเพจของจริงนะครับตอนนี้มีคนติดตามอยู่แค่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะใครอยากติดตามก็สามารถกดได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่ง fan art ได้เลยนะอย่างเช่นน้องคนนี้นะครับส่ง fan art มาเป็นรูปที่สวยมากเลยนะครับขอบคุณนะครับผมโอเคก็ใครอยากส่งก็สามารถส่งได้เลยนะแล้วก็จะเอามาลงในเพจนี้เลยนั่นเองนะครับผมแค่นี้แหละไปเจอกันคลิปหน้าดีกว่าบาย